โหล สวยสวยสวยแล้ววันนี้ถึงคิวพี่แล้ว
ถึงตาฉันแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่ก็เป็นคนอายุอานามไม่ใช่น้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุถูกไหม
เข้าแล้วหรือเปล่าเข้าแล้วหรือเปล่า
กำลังยังแล้วก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยด้วยสิ่งที่ ปฏิบัติตัวมาจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ก็ไปเจอที่หนึ่งมา ที่เนี้ยเขาชื่อว่าบ้านชีวิตใหม่ใจสมาน ก็จะเป็นบ้านที่แบบว่ามีผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุกับผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยเยอะมาก แล้วอย่างที่เรารู้ๆกันดีใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ย เขาจะต้องแบบ เหมือน ใช้อุปกรณ์พวกแพมเพิร์สอะเยอะมาก ที่เนี่ยเขาก็เลยแบบอยากได้พวกแพมเพิร์สอะไรเงี้ยให้แบบซื้อแพมเพิร์สไปบริจาคเยอะๆฉันก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าถึงคิวฉันพุธละหมื่นฉันอยากให้เธอเอาเงิน 10,000 บาทไปซื้อแพมเพิร์สเพื่อไปช่วยเหลือที่นี่ฝากทำบุญด้วยนะคะ
สาธุครับผมขอบคุณมากพี่
นาบุญนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จ้า สำหรับผู้ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ที่นั่งได้หรือนอนติดเตียง 1,200 ละ เนี่ย 1,200 2 32 3,200 เนี่ย 3,200 เอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วถ้าไม่ถึง 10,000 เราก็จะเอาส่วนที่เหลือเนี่ย บริจาคเป็นเงินสดไปให้มันครบตามยอดที่เราทำให้ครบหมื่นตามพุธละหมื่นของเรา คิดเงิน นี่ครับ ซื้อของไป 4,000 กว่า ยังไม่ถึงยอดเราก็เลยต้องมากดเงินสดเพิ่มเพื่อจะเอาเงินสดไปบริจาคนะครับ เรียบร้อย 6,000 บวก 4,000 กว่าหมื่นพอดี ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่มูลนิธิชีวิตใหม่ใจสมาน พี่ช่วย <laughs> ไม่รู้เลยว่ามีมูลนิธิอยู่ในชุมชนแบบนี้ด้วย พอดีว่าคุณเปิ้ลชาดีครับเขาแนะนำมาให้มาทำที่นี่ครับ ก็เลยมาตามที่เขาบอก ได้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ้าง
ข้างในได้เลยค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
บางที เขาไปขายของนี่ไม่ได้ติดเตียงนะเขาถือว่าอาจจะไม่ติดเตียงแต่ว่าเขาขายของไม่มีห้องน้ำเขาลากตรงนั้นเลย
โอ้
เราเลยต้องจัดหาให้
ผมก็ว่าเอ๊ะทำไม ขาดแคลนสิ่งนี้ในเมื่อคือสิ่งนี้ใช้ได้ทั้งติดเตียงและไม่ติดเตียงก็ใช้ได้เพราะว่าผู้สูงอายุไปออกไปขายของแล้ว
ใช่ ก็อั้น
อั้นไม่ได้อั้นไม่ไหว อั้นปัสสาวะไม่ได้ด้วยหรือไม่มีห้องน้ำด้วย
ไม่มีห้อง
ก็ได้ใช้ทั้งหมด
ใช่
ก็คือให้เขามารับที่นี่เลย
บางคนเราก็ไปแจกที่ถ้าติดเตียงจริงๆเราก็เอาไป
ครับ ถ้าติดจริงๆเขาก็มารับไม่ได้แล้วก็ไปแจกใช่ไหมฮะ
ใช่ เราแจก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังลูก
โอ้โหสวัสดีครับแล้วอย่างน้องๆนี่ก็คือเป็นคนในชุมชนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วเขาอยู่กับเราตลอดเหรอครับหรือว่า
ไม่ค่ะเฉพาะกลางวัน
กลางวัน แล้วสอนหนังสือด้วยไหมฮะ
สอนด้วย
สอนหนังสือด้วยฟรีให้จ่าย หรือว่า
อ่าใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างผู้สูงอายุครับตอนนี้
สูงอายุเราอยู่ในชุมชนแล้วก็วันอาทิตย์เรามาแล้วก็กลางวันก็ไม่มีข้าวกินเขาจะมานั่งทานข้าวกับเรา
อยู่ในชุมชน อ๋อผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ใช่
ไม่ทำอาชีพแล้วไม่มีรายได้ถ้ามาทานข้าวฟรีทั้งหมดได้
ไม่มีอะไรนะ ได้ได้
คือเราก็จะช่วยเหลือ ผู้สูงอายุ
ใน ในนี้
คนสูงอายุติดเตียง
คนพิการ
คนพิการด้วย
เรามี
เด็กด้วย
เด็กด้วย
บริเวณชุมชนของเรา
ใช่ แล้วพ่อแม่ที่ติดยา
ครับ
เขาก็มาฝากเด็กเรามีศูนย์พักพิง มีคุณโจเขาดูแลเด็กมาพักที่นี่
อ๋อข้างบน โอเคครับวันนี้ผมซื้อมาคือปกติผมจะไปช่วย มูลค่า 10,000 บาทแต่รถผมเล็กก็เลยซื้อมาได้ไม่ถึงจะมีของมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวมี เป็นขอเป็นเงินสดสนับสนุนเผื่อได้ไปใช้จ่าย
อ๋อ
ซื้ออะไรที่ขาด ที่ผมไม่ได้เอามาให้วันนี้
อ๋อ
นะครับมอบตรงนี้เลยได้ไหมครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากเลย
ครับยินดีครับเดี๋ยวช่วยบอกต่อให้นะครับถ้าไม่ต้องมาถึงที่นี่สามารถติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
มีเว็บไซต์แล้วก็
เว็บไซต์
Facebook ก็มีค่ะแล้วก็ LINE แอดอย่างที่ติดต่อมาค่ะ
โอเค โอเคไม่ต้องมาถึงที่นี่ก็ได้เผื่อบางคนอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศแล้วได้ดูและอยากช่วยเหลือน้องๆคนพิการหรือผู้สูงอายุขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมเลย
ค่ะ
ที่นี่มีมานานยังนะครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีครับเนี่ยพี่ หลายปีเกิน5 ปีไหมฮะ
ใช่อะไรเกินค่ะเกินใช่ค่ะนานมาก
เกิน5 ปี ก็ช่วยเหลือกันมาเรื่อยๆแล้วมีเด็กที่เราช่วยแล้วโตไปแล้วเขากลับมาช่วย
ใช่ค่ะ
เป็นทอดๆกันอยู่ไหมครับ
ก็ มีไหมมีค่ะก็แวะมาเยี่ยมเยียนอะไรอย่างเงี้ยใช่
เอาแวะมาเยี่ยมเยียนมาหากันโอเค ผมช่วยบอกต่อให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะช่วยเหลือน้องๆนะครับหรือว่าผู้สูงอายุนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับที่มูลนิธิชีวิตใหม่ใจสมานนะครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับว่าช่วยเหลือทางช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ค่ะยิน
ช่วยเหลือกันนะครับ